เอาละครับ ขอกราบสวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะ การในเกมกีเลนแล้วกันนะวันนี้นะ วันนี้จัด bet สัก 10 บาทไปเลยแล้วกันนะ แล้วลอง bet ไปฮะ ดูซิว่าจะเป็นอะไรว่าจะมาหรือไม่มานะอ้าวเอา10มาอย่างสวยแล้วเปลี่ยนเป็น A กรอบทองแล้วเปลี่ยนเป็น A กรอบทองอีกแล้วขอ A กรอบทองอีกตัวเรียบร้อยฮะ Y มาฮะ จัดไหลไปครึ่งหน้ากระดานแล้ว Q มาอย่างสวย จัด A มาช่อง 3 ได้ไหม A มาช่อง 3 ไม่ได้นะ ไม่เป็นไรครับช็อตนี้รางวัล super mega 4,500 เลยนะ มาโหดมาเหนือซะหน่อยแล้วกันนะ ดูไปดูมา จัด bet เพิ่มไปเลยดีกว่า100แล้วกันนะ bet 100ก็โอเคอยู่นะแม่ เราไปกันต่อแล้วกันนะดูซิว่าจะมีอะไรมาหรือเปล่านะ bet 100นะ เปลี่ยน bet ไปแล้วนะ แล้วยังไงโอ้โห มันเงียบๆยังไงไม่รู้นะ bet 100นะเนี่ยเฮ้ย เอาดีเอาจริงแล้วเอาเจมาแล้วเปลี่ยนเป็นอะไรเปลี่ยนเป็นเหรียญให้ยังไง อ้าว free game อีกแค่ตัวเดียว scatter อีกแค่ตัวเดียวไม่ไหลนะไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรนะเราไปกันต่อแล้วนะ ดูช็อตนี้เอาเจมา แล้ว ยังไงเข้ามาแล้วครับ scatter เข้าตัวสุดท้ายสักทีนะ จัดไปกันต่อที่ free game แล้วกันนะ จัดไปกันต่อที่10หมุนฮะ free game ดูซิว่า free game มัน จะเงียบเปล่านะ เอา J มาให้4ตัว แล้วยังไง A มาอย่างสวย แล้วยังไง10มาได้ จัด K มาช่อง3เอ้ย2 2 2ผิด <laughs> เอา Q มา แล้วผักกาด ว่ายังไง ช่องแรกผักกาดไม่มานะโอ้โห เอาไปก่อนเอาไปก่อน จัดไปก่อนแล้วกันนะ ดูช็อตนี้ ว่ายังไงว่าอย่างนั้น จะมาก็แล้วแต่ <laughs> เราไปกันต่อ จัดไปคูณ6ไปแล้วนะแล้ว free game หมุนสุดท้ายเอา J มา เอา K มาช่อง2 K ไม่มาเอาเหรียญไปก่อนนะ K จะมาไหม แล้ว เปลี่ยนเป็น10มาเดี๋ยวนี้10ไม่มาซะงั้นน่ะโอ้โห ไม่น่าเสียดายนะ จัดไป 2,500 เลยนะ จัด bet เพิ่มไปดีกว่านะ bet เพิ่มไปสัก400แล้วกันนะ วันนี้ bet โหดซะหน่อย อาจจะต้อนรับ วันสงกรานต์ กบทองตัวแพงมาแล้วด้วยนะแล้ว จัดไวมาให้ช่อง2อีกแล้ว แล้ว จัดไวมาให้2แถวหูยยังไหลอีก2ตัวแล้วยังไงช็อตนี้หูยเอาเรื่องจัดเลยครับ super mega 100,000นะแม่ พอครับพอได้พอแล้วกันนะสำหรับวันนี้ไม่ว่ามาจะเร็วแค่ไหนสุดท้ายยังแพ้ลานะครับสวัสดีครับ